สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยินหยาง Today นะคะ เรื่องราวดีๆค่ะไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยหยินหยาง หรือแม้กระทั่งการดูดวงนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ฝากทุกดวงฝากคำถามเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ ถ้าดูดวงก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดค่ะ และเช่นเคยค่ะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะสำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงใกล้สิ้นปีแล้วก็ พอปีหน้าเนี่ยก็จะเข้าเทศกาลตรุษจีนนะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดให้เราเตรียมตัวถึงการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ความหมายต่างๆนะคะ เอว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์กับรายการหยินหยางทูเดย์ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงศาสตร์แห่งหยินหยางค่ะ และแน่นอนค่ะ เราก็จะพบกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ยังเล่าให้เราฟังไม่จบเลย
พูดถึงเรื่องแผนผังกับแผน
ผัง ที่อาจารย์บอกว่าสำคัญสำคัญมี6ผัง4 แผนค่ะอาจารย์
ครับสี่แผนเพราะงั้นหกผัง
ค่ะ
เราพูดถึงเรื่องผังตระกูล
ค่ะ
ผังตระกูล แล้วก็ผังถิ่นคือท้องถิ่น
ค่ะ
ครับเพราะงั้นท้องถิ่นก็ต้องมี ผังของท้องถิ่น
หมายถึงว่า
ว่าด้วยพื้นที่ว่าด้วยผู้คน
ในชุมชนเนี่ยมีกี่เท่าไหร่อะไรยังไง
ในชุมชนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราจะ มีพื้นที่มีชัยภูมิแบบไหนเนี่ยทั้งจะร่มเย็นเป็นสุข
อ๋อ โอ้ค่ะ
ก็คือมีถนนหนทางแบบไหนมีแม่น้ำคูคลอง ยังไง
ค่ะ
ครับและ บุคคลที่อยู่ด้วยกัน
มีกี่คน
แบบไหน
มีกี่ครอบครัว
ถึงจะอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเพราะงั้นเขาเรียก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผังถิ่น
ผังท้อง ผังถิ่น
คือท้องถิ่น
ค่ะอาจารย์
แล้วก็มาผังเมือง
ผังเมือง
ผังเมืองก็ อำเภอจังหวัดอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือถือว่าเมือง
ค่ะ
เมืองในที่นี้ต้องถือว่าจังหวัดละ เป็นจังหวัดจังหวัด
อืม ค่ะอาจารย์
ครับ เพราะงั้นจังหวัด ก็เป็นผังของจังหวัดเนี่ยก็เกี่ยวกับถนนเกี่ยวกับกำแพงเมือง
ก็คือใหญ่ขึ้นไปอีก
เกี่ยวกับกำแพงเมืองเกี่ยวกับถนนหนทาง
ค่ะ
จะต้องมีการวางแผนการคมนาคม
ค่ะ ค่ะอาจารย์
การตั้งกำแพงเมืองการปกป้องเมือง
ปกครอง ค่ะ
ว่าจะต้องทำไงคุณจะรักษาเมืองไม่ให้ศัตรูเข้ามาลุกรานเราได้ครับ
อืม
แล้วก็ผังประเทศ
ประเทศอันนี้ใหญ่
ผังประเทศชาติ
ค่ะ
เพราะงั้นผังประเทศชาติเนี่ยมันมีสี่แผน
โอ้มี
6ผังแล้วก็4แผน
สี่แผนค่ะ
เพราะงั้นผังประเทศชาติมี4แผน
ค่ะ
แผนอันดับแรกก็คือแผน กลยุทธ์ การสงคราม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการสงครามก็ยังอยู่ในระบบของฮวงจุ้ย
ค่ะอ๋อ
ครับ การสงครามที่ มีชื่อเสียงที่เอ่ยขานกันบ่อยๆ
ค่ะ
ก็คือซุนอู่
ใช่ที่
พี่ชายยุทธ ซุนอู่
ค่ะ
ซุนอู่เป็นลูกศิษย์ของกุยเกาะจื้อ
ค่ะ
กุยเกาะจื้อเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ย ท่านหนึ่งในสมัยนั้น
อืม อืมค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้น ระบบพิชัยสงครามก็มาจากระบบฮวงจุ้ยเหมือนกัน
ก็คือเป็นศาสตร์หนึ่งของฮวงจุ้ยค่ะ
ของฮวงจุ้ย กุยเกาะจื้อมีลูกศิษย์ ที่มีชื่อเสียงลูกศิษย์เขาหลายคนนะแต่มีชื่อเสียงจริงๆมี3คน
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่กล่าวขานคือ2คน
ซุนอู
อีกคนหนึ่งก็คือชื่อเซาชิง
ค่ะ
เซาชิงเนี่ยสามารถรวม6ประเทศในยุคนั้นที่เป็นประเทศ มีกำลังมากที่สุด
ค่ะอาจารย์
มาภาคีเป็นหนึ่ง มาเป็นพันธมิตรคือคุยคือเขาเป็นคนเจรจาเป็นคนที่นักปกครอง ครับจนให้6ประเทศยอมรวมประเทศแล้วก็ไม่ต้องลบราค่าฟันกัน
อืม ใช้วิธีการ พูดคุยเจรจาทางการทูตค่ะ
เจรจา ครับ เพราะงั้นถ้ามางั้นนี่6ประเทศมันก็ใครต่างคนต่างใหญ่
ค่ะ
ต่างคนไม่ยอมก็ต้องลบค่าฟันกันอยู่ตลอดเวลาแกคุยจนเป็นพันธมิตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ต้องลบ ราคาฟันก็คือเสาชิง
อืม
ครับเพราะงั้นคนนี้เก่งการปกครองการเจรจา
อืม ค่ะ
ครับ
อืมแล้วต่อมาล่ะคะอาจารย์
ครับเพราะงั้นตัวนี้ อันนี้คือ ศึกสงครามแล้วก็แผนการปกครอง
แผนก็เลย ใช่ อืมแยกไปอีกนะคะ
การปกครองเหมือนกันโซชิงนี่คือเกี่ยวกับการปกครอง
ค่ะ
ครับ แล้วก็ แผนการปกครอง แล้วก็ แผน เมืองหลวงการตั้งเมืองหลวง
อืม
เพราะงั้นการตั้งเมืองหลวงเนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับเมืองหน้าด่าน
อือฮึ
เกี่ยวกับรอบด้าน
ค่ะอย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้เราฟังค่ะใช่
เขตชายแดนทั้งหมด ครับจนมาถึงเมืองหลวง
ค่ะ
ไม่ว่าการสื่อสารติดต่อก็ดี การภัยอันตรายก็ดีฝ่าจะเข้าถึงเมืองหลวงได้ดีต้องถูกกั้นแล้วกั้นอีกกั้นแล้วกั้นอีกเพราะงั้นไม่ใช่เข้ามาถึงเมืองหลวงง่ายๆครับเพราะงั้นก็คือผังเมืองหลวงอีกผังหนึ่งก็คือ
จะต้อง อือฮึ อืมค่ะ ผังที่สี่ค่ะ
ผัง เป้าประเทศชาติ
อืมค่ะ
ครับเพราะก็เหมือนกับ
แผนเป้าประเทศชาตินะอาจารย์
เป็นตัว ธรรมนูญของประเทศแต่มันเหนือธรรมนูญ
อือฮึ
ว่าเป้าประเทศชาติ
จะไปทางไหนเหมือน
ไปทางไหนคือ กำหนดเป้าเหมือนอย่าง จีนในสมัยซุนยัตเซน
ค่ะ
จะกำหนดของเป้าประเทศชาติ
ค่ะ
ว่าด้วยอะไร ครับเพราะงั้นจีนถึงได้มีทุกวันนี้
อืม อ๋อแสดงว่าสำคัญที่สุดก็คือแผนเป้าประเทศชาติอ๋อค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่กันต่อค่ะ
เป้าประเทศชาติครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยินหยางที่ดีนะคะเอยังคงนั่งพูดคุยอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะอาจารย์ขาเมื่อกี้อาจารย์พูดถึง4แผนแล้วที่สำคัญก็คือแผนเป้าประเทศชาติ
ครับ
ค่ะ
ในสมัยซุนยัตเซนก็ประมาณ100
ค่ะ
ปีมาแล้วล่ะ
ค่ะอาจารย์
เพราะงั้นในสมัยนั้นเนี่ย ประเทศจีน มันมี7ประเทศหรือ9ประเทศไม่รู้ที่ครอบครองที่ดินอยู่ในเมืองจีนน่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นเมืองขึ้น
อืม
แล้ว ก็ยังมี แต่ละเขตแต่ละอะไรเนี่ยเขาก็มีกฎหมายคนจีนห้ามเข้าก็มี
เพราะอะไรอาจารย์ไม่
เพราะเป็นเขตปกครองของเขาอะ
อ๋อ
ครับเพราะงั้นสมัยนั้นพอซุนยัตเซนปฏิวัติสำเร็จพับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยนั้นก็มีซุนยัตเซนจูเอ็นไล
อือฮึ
กับเจียงไคเชก
ค่ะ
ก็ได้กำหนดเป้าของประเทศชาติว่าด้วยอนาคต
อือฮึ
ซุนยัตเซนประกาศไว้ว่า อนาคตข้างหน้านั้น ในโลกนี้ มี4มหาอำนาจประเทศ
อืม
แต่ ในช่วงซุนยัตเซนในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ในตอนซุนยัตเซนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศมหาอำนาจมี3ประเทศ
ค่ะ
มี3 ประเทศคืออะไร
มี อัง
อเมริการัสเซียและอังกฤษ
ค่ะ
เรียกว่าสมาชิกถาวรของสหประชาชาติ
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มี3 ประเทศ
ค่ะ
เพราะงั้น เมื่อจีน อนาคตต้องเป็นหนึ่งในสี่
ประเทศมหาอำนาจอืม
มหาอำนาจ แล้วเขาก็ ซุนยัตเซนจะกล่าวไว้แบบนี้ว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยสี่มหาอำนาจก็คือ รัสเซียกับอเมริกา จีนกับอินเดีย อินเดียตอนนั้นยัง อังกฤษยังปกครองเขาอยู่เลยแต่อังกฤษมันตกไปแล้ว
อืมใช่ใช่
ครับ แต่อินเดียยังอยู่ในภายใต้การปกครองของอังกฤษเขาก็ประกาศไว้ไงเพราะฉะนั้น
อือฮึ
เมื่อจีนอนาคตเป็นหนึ่งในมหาอำนาจแล้ว ต้องเตรียมกันว่าเราจะเดินไปทางไหนมีเป้าอะไรเพราะงั้นเขาก็กำหนดไว้ว่าหนึ่ง
อือฮึ
ต้องชิงสมาชิกถาวร หนึ่งตำแหน่งในสหประชาชาติ
อือฮึ
ข้อแรก ข้อที่สอง หากประเทศแพ้สงคราม ต้องให้แพ้ไปทั้งประเทศ
อืมอย่าห้ามแบ่งแยก
อย่าให้แบ่งเป็นหลายๆประเทศ
ใช่
ถูกแบ่งแพ้ไปทั้งประเทศ ข้อที่สาม
ข้อที่สามค่ะ
ต้องมีผู้สืบทอด
หมายถึงจากตัวเขา
สืบทอด
ค่ะ
สืบทอดเป้าของประเทศชาติอ่ะ
ค่ะ
เพราะงั้น ก็มีอีกตัวหนึ่งคือตัวหลักสำคัญมี3ตัว
ค่ะอาจารย์
1สมาชิกถาวร ในสหประชาชาติ1ตำแหน่ง2เมื่อประเทศแพ้สงคราม
ต้องแพ้ทั้งประเทศ
ให้แพ้ไปทั้งประเทศ
ห้ามแบ่งแยกค่ะ
ใช่3ต้องสร้างผู้สืบทอดให้ชัดเจน
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
เนี่ยตัวหลักสำคัญเนี่ย ก็คืออยู่ที่3ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะงั้น ทุกวันนี้ ที่ประเทศจีนยังเป็นประเทศเดียว
เขาก็ยังเดินแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ค่ะ
เพราะไม่ถูกแบ่ง
อือฮึ
เพราะมันมีสงครามโลกครั้งที่สองจบพับ
ค่ะ
อเมริกาจะแบ่ง
แบ่ง
จีนเป็นสองประเทศ
อือฮึ
ฝั่งหนึ่งก็ รัสเซีย
เอาไปค่ะ
ปกครอง ฝั่งหนึ่งก็อเมริกาปกครอง
ค่ะ
ทุกจะแบ่งเป็นสองประเทศ
อือฮึ
เพราะงั้นถ้าแบ่งเป็นสองประเทศปัจจุบันก็จะเหมือนกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ใช่
ครับ เพราะงั้นไม่ได้ไปทางไหนก็แล้วแต่
อือฮึ
เพราะงั้นถึงได้แต่งตั้ง จูเอ็นไลเนี่ย ขึ้นมา สร้างระบบคอมมิวนิสต์ ครับ
อืม
เพราะงั้นระบบคอมมิวนิสต์เนี่ย
ค่ะ
ความสำเร็จคืออยู่ที่ประธานเหมา แต่ตัวสำคัญจริงๆ
อือฮึ
คือจูเอ็นไล
จูเวนไลอืม
ครับ แต่จูเอ็นไลกลายเป็นคนอยู่เบื้องหลังแต่
อืม
ผู้นำของจีนที่นำพาประเทศชาติที่แท้จริงคือจูเอ็นไล
อืมแสดงว่าเขาก็ต้องมีจิตใจแน่วแน่ว่าจะ
ครับ คือเขามีเป้าของประเทศ
ปฏิบัติตาม อืมค่ะ
ครับเพราะงั้นตรงนี้ผมก็ไม่รู้ภาษาจีนเขาเรียกว่าเชียงหวบ แต่ว่าไม่รู้ มันเหนือ ระบบ รัฐธรรมนูญหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามาดูดวงกันต่อค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยินหยางสัญจรนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตอบคำถามแล้วก็ดูดวงค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอ เพื่อที่จะฝากดวงแล้วก็ฝากคำถามค่ะ เริ่มต้นดวงแรกของสัปดาห์นี้นะคะ ดวงคุณเดชชนค่ะอาจารย์ดวง จากกรุงเทพค่ะ เป็นคุณผู้ชายเกิดวันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2520 เวลาตี 2:50 ค่ะอาจารย์
ครับ นับจีนปีนี้อายุ 39 ครับ
ค่ะ
<coughs> ดวงนี้ เป็นดวงอ่อนอ่อนผ่อนต่ำ
ค่ะ
อยู่กับใครก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ปรับตัวได้ดี
ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นดวงที่กตัญญูมาก
ค่ะ
กตัญญู แต่ก็ มีจุดยืนตัวเอง
สูง
สูงแต่รู้จักยอม
อืม อ๋อ
เพราะงั้นเขาถึงอยู่กับใครก็ได้
ค่ะ
เพราะงั้น รู้จักยอมเนี่ยก็ คำว่าจุดยืนตัวเองเนี่ยไม่ได้รุนแรง
ค่ะ
คือรับฟัง
ค่ะ
ยอมรับ
ค่ะ
ครับ ดวงนี้ ถนนชีวิต
เป็นยังไงคะอาจารย์
ไม่ดี
ค่ะ
ครับตั้งแต่ อายุ 27 เป็นต้นมา
ค่ะ
ช่วงนี้ยังไม่เคย ยัง ไม่หนักหนาแต่พอเข้าอายุ
ค่ะ
37 เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องคิดผิดทำผิด
อืม ค่ะ
ครับ เพราะงั้น ปัญหาก็คือช่วง ตั้งแต่พ.ศ. 2556
ค่ะ
เป็นต้นมาเนี่ย
เป็นไงคะอาจารย์
จะไม่ดีไปเป็นเวลา 10 ปี
ถึง 64
ครับถึง
ปี 2564 ไหมคะ
ครับ เป็น 2565
2565 นะคะ
ครับ ดวงนี้จะดี ตอนอายุ 67 ไปแล้ว ถึง
อืม
ในช่วงนั้นเป็น ปีที่เขาจะดีขึ้น
ค่ะ
เขาจะได้ จะมี
อือฮึ
จะประสบความสำเร็จเป็นเวลา 20 ปี
ค่ะ ค่ะ จากตั้งแต่อายุ
ครับ
67 ขึ้นไปนะคะ
อายุ 67 ครับเพราะงั้น
ค่ะ
ช่วงอายุมากดีก็ต้องถือว่าดี
อืม
เพราะอายุมากแล้วเขาไม่ลำบากครับ
เราก็จะได้ไม่ต้องลำบาก ใช่อือฮึ
เพราะงั้นดวงนี้ จะต้องปรับมาช่วงอายุ
ขึ้นมาให้ไวขึ้น
67 มาไว้ที่ปัจจุบัน
อ๋อ
แล้วเขาก็ จะเริ่มได้อานิสงส์ จากตอนอายุ 67 จากปัจจุบันเป็นต้นไปเขาก็จะ
ค่ะ อือฮะ
ดีไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็ต้อง
ค่ะ
ไปทำบุญก็ได้ทำกุศลก็ได้
อือฮึ
เวลาทำบุญก็บอกหลวงพ่ออย่าให้พร
อือฮึ
แล้วเรามากรวดน้ำด้วยตัวเอง
ค่ะ
เอาน้ำขวดก็ได้
ค่ะ
เทลงดิน
เทลงพื้น ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานบอกว่าบุญในวันนี้ ขอกรวดน้ำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แล้วจบอย่าขอ
อืม ค่ะอืม
ครับแต่เราคิดว่าเราจะอุทิศให้คนอื่น พ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็ทำบุญใหม่
ค่ะ
ทำกุศลใหม่
ค่ะ
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศใหม่เพราะงั้นอืย่า
กรวดน้ำ อ ม
อุทิศทิ้งเยอะๆๆๆครับ
ค่ะ
ครับเพราะเยอะเกินไปเนี่ย
ค่ะ
บางทีเราอุทิศให้แค่นี้
ค่ะ
แล้วให้ต้องเยอะแยะเขาต้องมาแย่งกันแล้ว ครับ
อันนี้เป็นปกติของทุกคนเวลานั้นก็จะ
ครับถ้าก็ค
ส่งให้หมดทุกท่านื
อธรรมดาเขาก็
ค่ะธรรมดา
มันก็คือหลวงพ่อสอนไว้แบบนี้แหละ
ค่ะใช่
เราก็ปฏิบัติตามหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อก็หวังดี
อ่าฮะอืม
ครับหวังดีให้เราอุทิศ
ให้หมดเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา
ให้มันหมดไปซะ เพื่อที่จะมันเรื่องไม่ดีจะได้หมดไป
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะช่วงสุขกายสุขใจค่ะเราก็กำลังดูดวงกันอยู่นะคะดวงถัดมาค่ะดวงของคุณณรงค์ค่ะอาจารย์จากจังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นคุณผู้ชายเกิดวันที่ 23 กรกฎาคม 2540 เวลา 01:19 น.ค่ะ
ครับดวงนี้ต้องเป็นวันใหม่
ค่ะ
ครับถ้าตรงนี้ใช้เป็นวันใหม่
ค่ะ
ครับดวงนี้ก็ถูกต้อง
ค่ะอาจารย์
และดวงนี้
เป็นยังไงคะอาจารย์
ถ้าตามวันที่ 23 ขึ้นมา
ค่ะ
ดวงนี้ เป็นคนที่ กับเพื่อนฝูงพรรคพวกพี่น้องนี่มารยาทดีมาก มีมนุษยสัมพันธ์ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเข้ามาในบ้านนี่ ไม่เหมือนกันแล้ว หงุดหงิด ขี้หงุดหงิด
ค่ะ
โมโหง่าย
อืม
เอาแต่ใหญ่อย่างเดียว คือเขาเนี่ยเขาต้องเป็นคนใหญ่
อ่าฮะ ค่ะ
เป็นคนดีเป็นคนถูกต้องเสมอไป คำว่าผิดคำว่าด้อยฝ่า
ค่ะ
คำว่า ไม่คือเรื่องไม่ดีเขาไม่เกิดกับเขา
ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาทำไม่ดีเขายังโทษว่าที่เขาทำไม่ดีเพราะคนอื่นทำให้เขาไม่ดี
เป็นเพราะคนนู้นคนนี้ ค่ะ
ครับ ฉะนั้น ดวงแบบนี้ จริงๆเป็นดวงเก่งด้วย
อือฮึ
ดวงนี้เป็นดวงเก่งมาก
ค่ะ
ครับ ไม่มีอะไรไม่รู้ไม่มีอะไรทำไม่ได้ ไม่มีอะไรไม่เป็น
อือฮึ
เพื่อนฝูงก็เยอะ โอกาสก็มาก แต่ว่าความขยันมีน้อยมาก
อืม
ครับขยันแป๊บเดียว แล้วก็ไม่ขยันละ
ค่ะ
แต่ความรู้ความสามารถตามพื้นฐาน ดวงเขาเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นดวงดี คนคนหนึ่ง
อือฮึ
ครับขอให้เขาอยู่ที่ฟาง
อืม
เพราะดวงเขาเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
ไฟเนี่ยมันถ้าอยู่ที่ฟางไฟมันก็จะเบิกบานก็จะ เบ่งบานอ่ะก็ไปได้เต็มที่แต่พออยู่แคบเนี่ยไฟมันถูกจำกัดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ จำกัดมันก็
เพราะงั้น ถ้าจำกัดพับมันก็จะหงุดหงิด
เดี๋ยวดับ
ก็จะหงุดหงิด
<laughs> ค่ะ
แต่ดวงนี้จริงๆเขา มีตัวสติปัญญาอยู่
อือฮึ
เพราะงั้นเขาจะหงุดหงิดยังไงจะ มีอารมณ์ยังไงเนี่ยเขายังมีตัวสติอยู่ เพราะตัวปัญญา
อืม
ของเขาเนี่ย มีอยู่ในตัวเขา
ค่ะ
ครับ ฉะนั้น ดวงแบบนี้ถ้าเป็นลูกจ้าง
เป็นยังไงอาจารย์
เท่าแก่รวย
<laughs> เป็นลูกจ้างดีนะอาจารย์
ตัวเองก็ดี
อืม
แต่ถ้าเป็นเท่าแก่
ต้องทำเอง
ลูกจ้างรวย ลูกจ้างรวย
เพราะไม่ต้องทำอะไร
ตัวเองไม่ดี ยกเว้น
<laughs> ค่ะ
ทุกอย่างทำด้วยน้ำพักน้ำแรง
ค่ะ
ให้ลูกจ้างที่เชื่อถือได้ก็ยังต้องไปติดตามให้กระชับ
เหมือนทำควบคู่ไปกับ
ใช่ต้องไปเขาต้องติดตามอ่ะแล้วเขาถึงจะประสบความสำเร็จได้
ลูกจ้าง อืม อืมค่ะ
ครับ แล้วดวงนี้เป็นดวงเก่งสามารถมาก
อ๋อ เป็นยังไงคะอาจารย์
ทำอะไรก็ได้
อืม
โอกาสก็มีแล้วเป็นคนมีน้ำใจ
อืม
แล้วดวงนี้กตัญญูด้วย
อืม อืม
แต่กตัญญูแบบอารมณ์ไม่ดีนี่ กตัญญูก็หายไป
<laughs> อยู่ที่ปากแท้ๆ
ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ใจกตัญญู
อืมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะส่วนที่จะขาดไม่ได้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนในรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ ท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆนะคะเรื่องราวของหยินหยางแล้วก็ฮวงจุ้ยพร้อมกับการดวงได้เป็นประจำที่นี่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ